TDA แซนเรียส ปั๊มบุมบัมปิมาปุเมียปุเมียปมบัมบัม ไม่อยากดูสตอรี่ TDA เซเดจวด จวดจวดจวด ไปก็ น่าจะแก้บั๊กเร็วมาก โอ้ ได้แล้วก็
อะไร
เปิดปิดตู้เฉยๆเอาก็เกมอะเกมอะเกม
ปิดทำไมอ่ะ ฮะ
เกม
อะไรนะ
ขวานมาเข้าเกมไอ้ที่ค้างอ่ะแล้วมันแล้วออกมาแล้วก็หนูจะเล่นเกมอีกเกมนึงที่มันไม่ค้าง และไวรัสมันก็ติดค้างเฉยเลย
ปิดเครื่องก่อนปิดไว้ก่อนทำไมเปิดไว้แท้
เบอร์ หนูบอกว่าต้องเปิดคอมทิ้งเอาไว้ ปั๊ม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  อ่ะก็ได้
ไม่ได้สิ ให้อยู่บ้านเขามากมากแล้ว
แก TDA สรุดตุ๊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 ดโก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  เนาะเนาะ ตุ๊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 มันจะมี
แก้วเขายังเลย แก้ว เอาที่ผงอะ
หยุดเก็บไว้แล้ววะ เดี๋ยวปิดพักเครื่องก่อนแล้วกัน ปิดพัก
เป็นหยัง
มา ต้องอยู่ มันอย่างนี้ก็ต้องอยู่ ยังไงก็ต้องอยู่ บ๊ายบาย